ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ร้านวาล์วดับเพลิงนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกล้องเล็งนะครับของ Marcool นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับก็มีลูกค้าทักมาหลายคนแล้วนะครับ ตอนนี้สินค้าเข้าแล้วนะครับ ก็จะเป็น อ่า ตัวของ Marcool Optic นะครับ สี่ขีดสิบหกคูณสี่สี่ นะครับ อ่า เรามาดูด้านในนะครับผม ตัวกล่องนะครับมีอะไรบ้างมาชมกันนะครับ ก็จะเป็นขาจับนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อลดแสงนะครับผม โอเค มีขาจับนะครับ อ่า บอกก่อนนะครับ ขาจับก็จะมีสแปร์ด้านในนะครับ คือจะมีน็อตนะครับ อ่า เผื่อน็อตหายนะครับ ประแจนะครับ โลโก้นะครับ โลโก้มีนะครับของ Marcool นะครับ โอเคนะครับ อ่า ด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องนะครับผม อันนี้ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นเอกสารนะครับผม โอเคนะครับ การเซตนะครับ ตัวกล้องนะครับ เส้นเล็งนะครับ โอเค นะครับผม อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับผม เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้จะเป็นผ้าเช็ดเลนนะครับผม พื้นใหญ่อยู่นะครับ อยู่ใน อ่า ตัวพลาสติกหุ้มนะครับ กลางออกพื้นใหญ่นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ หมดแล้วครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ได้ ใช้ อ่า ตรงจุดไหนนะครับ ใช้งานอะไร เดี๋ยวให้ชมนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเป็นถุงพลาสติกนะครับ หุ้มมานะครับ ทางโรงงานหุ้มมานะครับ เพื่ออะไรนะครับ มันจะมีความชื้นนะครับ ก็มีตัวลดความชื้นมาให้นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นตัวกล้องนะครับผม อันนี้จะเป็น อ่า ฝาปิดนะครับ หัวท้ายนะครับ แบบ ป๊อปอัพ นะครับผม โอเคนะครับ คือมันจะสะดวกมากนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ สามารถ อ่า ติดถาวรได้เลยนะครับ เวลาใช้งานเสร็จก็ปิดพับแบบนี้นะครับ โลโก้นะครับ Marcool นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ การใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับตัวกล้องนะครับจะเป็น เวลาเราซูมนะครับใช้แรงหมุนนิดหน่อยนะครับ หากนะครับมัน หมุนยากนะครับ ตัวนี้นะครับช่วยได้นะครับ คือก็คือน็อตนะครับผม น็อตช่วยปรับซูมนะครับสำหรับตัวกล้องนะครับผม โอเคผมไม่หมุนนะครับเดี๋ยวก็จะเป็นรอยนะครับผม ตัวกล้องนะครับ ให้ดูนะครับผมคร่าวๆนะครับคือหมุนล็อกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือหมุนมันก็จะหมุนได้ง่ายขึ้นนะครับ ทางโรงงานนะครับก็ผลิตมาเพื่อให้ลูกค้านะครับใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ ตัวกล้องตัวนี้นะครับจะเป็น ก็เหมาะสำหรับ พี ซี พี หรือว่าจะเป็นลูกกดจุดสองสองนะครับ อันนี้จะเป็นล็อตการผลิตนะครับ ตัวกล้องตัวนี้เป็นของ Marcool Optic รุ่น สี่ขีดสิบหก คูณ สี่สิบสี่ นะครับ สี่ขีดสิบหก คือกำลังการซูมนะครับกำลังการซูมอยู่ที่ สี่ถึงสิบหก เท่านะครับระยะการใช้งาน ห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ คูณ สี่สิบสี่ คืออะไร สี่สิบสี่ คือหน้าเลนนะครับหน้าเลนคือเลนกระจกด้านในนะครับขนาดอ่า เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบสี่ มิลนะครับ เลนหน้าหลังเป็นเลนกระจกนะครับตัวนี้เป็นเส้นเล็ง เอส เอฟ พี นะครับไม่ขยายตามซูมนะครับท่อจับ สามสิบ มิลนะครับ แล้วก็ปรับนะครับปรับนอกนะครับคือดึงขึ้นนะครับผม หมุนซ้ายหมุนขวาได้เลยนะครับ อ่าอันนี้จะเป็น บนล่างนะครับตัวนี้จะเป็นซ้ายขวานะครับผม ดูชัดๆนะครับบนล่างซ้ายขวาด้านข้างนะครับปรับหลาปรับหลาคืออะไร อ่าเช่นนะครับระยะสามสิบเมตรนะครับ อ่าใช้อีกหลานะครับระยะห้าสิบเมตรหนึ่งร้อยเมตรก็ใช้อีกหลาเพื่อความคมชัดมันจะปรับหลาคือปรับความคมชัดในระยะนั้นๆนะครับผมระยะยี่สิบเมตรสามสิบเมตรห้าสิบเมตรหนึ่งร้อยเมตรนะครับอ่าโอเคนะครับ เลนอ่าค่อนข้างที่จะใสนะครับ มาชมกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับเลนใสมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เส้นตรงกลางนะครับผมเป็นลักษณะเส้นตัดนะครับ ลักษณะจุด dot มิล dot นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีไฟนะครับผมไม่มีไฟนะครับ เลนใสมากนะครับผม โอเคนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ของแถมนะครับราคานะครับสำหรับราคาตัวนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีแบบโอนนะครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับสนใจสินค้าสั่งซื้อติดต่อที่ ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับขอบคุณครับ